ให้รู้หน้าที่ของเจ้าของ แต่นี้มันเลวไหลไปหมดแล้วนะดูแล้ว นี่พูดย้ำพูดย้ำอยู่ตลอดเป็นยังไงถึงได้พูดย้ำขนาด มันแปลกหูแปลกตาอย่างไรบ้าง พวกท่านทั้งหลายไม่ได้สนใจบ้างหรือในหัวใจแต่ละดวงดวงของตัวเอง นี่สนใจกับท่านทั้งหลายรอบวัดนะรอบด้านนะ ทั้งตาทั้งหูทั้งอะไร ดูพระเณรนี่จะดูไม่ได้เดี๋ยวนี้อ่ะจะว่าไง มองไปทางตา กิริยาอาการทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนบ้านะ ยิ่งเวลาตักน้ำตักท่าอะไรอะไรเข้าชุมนุมกันนะ มองดูแล้วเหมือนบ้านะ พูดออกมาก็มีแต่เรื่อง ตลกคะนองอะไร เหมือนบ้านะ ยังไม่รู้อยู่เวลานี้ ท่านพวกท่านมาหาบ้าเนอะหรือมาหาธรรมธรรมไม่ใช่แบบนั้นนะแบบบ้านะ เสียงนั่นเนี่ย เวลาเข้าหากัน ไม่ทราบว่าเสียงอะไรตัวอะไร ฟังเสียงมันมีเสียงอัดเสียงธรรมเลย มีแต่ เสียงความ รื่นเริงบันเทิงไปตามกิเลส ไม่ใช่รื่นเริงบันเทิงไปตามธรรม กิเลสลากถูไปตลอดเวลา กิริยาการที่แสดงออกก็เป็นกิริยาอันเดียวอันลากไปนั่นนะ ผมทนอยู่เพราะหัวใจหมู่เพื่อนนะ ผมไม่ได้ทนอยู่เพราะความเหลวไหลอย่างนี้นะ ที่ทนอยู่ทุกวันนี้ ทำไม่อยู่ สถานที่อาการที่แสดงเหล่านี้นะ อันนี้เป็นอาการของกิเลสทั้งนั้น มันดิ้นมันดีด อยู่ตลอดเวลา แล้วเลยจะกลายเป็นพระธุรกิจธุรการ นักเพลิดนักเพลินลงระบำลำโปไปหมดละ ในวัดนี้ ดูพระดูเณรจะดูไม่ได้แล้วนะ เข้าใจว่าเก่งว่าดีแล้วเลยที่มานี่อยู่นี่ มันทำไมมันเป็นอย่างนั้น อาการมันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้หลังอะไรเลย เดี๋ยวนี้ทางยังคมมันจะไม่มองเห็นแล้วนะ มันเพลิดมันเพลินมันดิ้นมันดีด ล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องอันเดียวเต็มวัดเต็มวา เรื่องอัดเรื่องธรรมที่ว่ามาหามันอยู่ที่ตรงไหนมองหาดูแล้วมันไม่เห็นนี่ มันเห็นแต่เรื่องอันเดียวได้ยินแต่เรื่องอันเดียววิทยาการแสดงออกมันมีแต่เรื่องอันเดียวนี่ นี่เลยมาสั่งสมธรรม สั่งสอนหมดไส้หมดพุงหมดตับหมดปอด ไม่มีการ ฝ่าการฝืนกัน บ้างเลยทำยังไง แสดงอาการออกทุกอย่างมีแต่เรื่องอันเดียวเล่นแสดงลวดลายตลอด ใน กิริยาของพระ ที่พอมองเห็นได้ที่มองเห็นได้อยู่ข้างในเป็นยังไง ตรงที่มันมองเห็นได้ไม่ใช่ตรงที่โรงงานของมันเลยนะ มันแสดงลวดลายออกมา หลั่งไหลมา เท่าไหลดูไม่ได้เลยดูไม่ได้เลย ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาเลยไม่ ได้เรื่องในราวอะไรเลย ไม่ว่าเก่าว่าใหม่มันแหลกไปตามหมดตรงนี้ดูไม่ได้ มันกลายเป็น โรงงาน สั่งสมมันนี่แล้วนะกันนี่ มันไม่เป็นท่านี่ เกินอยู่ในโลกอันนี้มีแต่อะไรก็มีแต่อันนี้เท่านั้นไม่ได้เหลือ เราจะสอดแสวงหาธรรมที่ให้แปลกจากสิ่งเหล่านี้ มันอาการไหนที่เป็นอาการแสวงหาธรรมมันมองไม่เห็นหนึ่ง มันตาฝ้าตาฟางมันเห็นแต่เรื่องอันเดียวนั่นนะ กัดหัวพระอยู่เวลานี้นะ ฉันอย่างนั้นจะได้ไป ทำความภาคความเพียรหน้าเบา ใจเบาตาเบาหู อันนี้เพ่นผ่านเพ่นผ่านเพ่นผ่านมองไม่ได้เพ่นผ่านผ่านเหมือนตลาด ดูไม่ได้ แล้วยิ่งเข้าไป ชุมนุมกันโดยแล้วยิ่งไปใหญ่เลย เราห้าไหก็ยังสู้ไม่ได้ มาอยู่มันหนักกันทำไมกันนักหนา อยู่ไม่ได้เรื่องในราว นี่ทำไมเป็นงั้นจิตของพระ ผู้มาอบรมศึกษา ทำไมมันถึงได้ บังคับกันไม่อยู่ได้ดิ้นได้ดีดออกมาให้เห็นอยู่ตลอดเวลา มีแต่อย่างเดียวชนิดเดียวอันเดียวดิ้นดีดอยู่ บนกิริยาของพระของเณร มันดูไม่ได้ เคยพูดแล้วเป็นยังไงกิเลสมันแหลมคมขนาดไหน พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว มันฝังหัวใจมานานเท่าไหร่มันถึงไม่ได้เห็นโทษกันเลยทั้งที่มาเรียนวิชาเห็นโทษกิเลส แล้วทำไมมันจึงไม่เห็น มันถึงได้เพลิดได้เพลินขนาดนั้น อันนี้ จ่อจิตสติเข้าไปในจิตมันจะจ่อไม่ได้แล้วนั่นเนี่ยอกมันจะแตก ปล่อยมันเพลิดเพลินเหมือนกับสุนัขบ้ามัน อยู่ได้แต่แบบบ้ามันอยู่ได้ เป็นยังไงคนบ้าอยู่เป็นยังไง คนบ้าคนดีอยู่มันต่างกันไหม กิริยาของคนบ้ากับคนดีมันต่างกันไหม กิริยาของคนมีสติประคับประคองตนกับคนปล่อยเลยเหมือนบ้ามันเป็นยังไง ในหัวใจของแต่ละดวงดวง ที่มาว่ามาปกครองมารักษามาทำลงตนเอง มันเป็นยังไง มันถึงได้เป็นอย่างนั้น บางทีเป็นบ้าทั้งวัดยังไม่รู้อีกเลยแบบนี้ มันยังเหลือแต่ชื่อกรรมฐานกรรมฐานนั่นนะ ยิ่งขุดยิ่งด้วนเข้ามาขุดเข้ามาด้วนเข้ามา ทางโลกก็รู้แล้วแหละมันเป็นยังไงโลกนะ ก็รู้กันอยู่แล้ว และธรรมน่ะเป็นธรรมชาติที่คงเส้นคงวาหลักธรรมหลักวินัยคงเส้นคงวาที่จะนำ มาบังคับบัญชาสิ่งที่หา เขตหาแดนไม่ได้นี่ทำไมมันจึงไม่คิดไม่ค้นคว้ากัน ไม่สนใจ มันทำไมต้องเป็นแบบเดียวกันหมด กับโลกกับสงสารเขา มันต่างกันยังไงหัวโล้นๆน่ะ ให้โกนก็ได้โกนจนไม่ ถลอกออกหมดหนังเป็นอะไรไป มันวิเศษอะไร ถ้าหัวใจ ไม่มี สติปัญญา ทางอรรถทางธรรมเขารักษาที่อย่างเดียวเท่านั้นมันก็เหลวไปเหมือนฆราวาสเขาเหมือนโลกเขาเลยมันผิดกันอะไร อย่ามาหวังความวิเศษวิโสจากเพศผ้าเหลืองเท่านี้นะ ในตลาดร้านค้าไม่อดเต็มไปหมด แม้อยู่ในตู้นี้ก็มีเต็มวิเศษไหมในตู้นั้น ถ้าไม่ทำตัวให้วิเศษในหัวใจของผู้มีสติปัญญารักษาตนเท่านั้น อยู่วันหนึ่งวันหนึ่งผมเพียงคลองร่างผมอยู่เท่านั้นผมก็พอแล้วนะ ยังต้องมาแบกภาระเรื่องกีดเรื่องขวาง ทั้งตูหูทั้งตาทั้งจิตทั้งใจตลอดเวลาแล้ว มันทนได้หรือ ทั้งที่ว่ามา ปฏิบัติมาศึกษาอบรมกัน อยู่ด้วยความเป็นผู้ มีความเพียรภายในตัวบ้างสักนิดหนึ่งมันไม่ได้หรือมันเป็นยังไง มองเวลาไหนมันถึงเป็นอย่างนั้นฟังเวลาไหนมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วเมื่อมันเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วไปที่ไหนๆมันจะเอาอะไรไปใช้มันก็มีแต่เดียวที่แสดงลวดลายตลอดเวลา บนเวทีคือหัวใจของพระที่ว่ามาศึกษาอบรม มีที่มูลสวดมนต์แห้งเต็มไปหมดในหัวใจนั้น มีวันหนึ่งวันหนึ่ง อยู่ไปอย่างนั้นเลย มันรู้ตัวแล้ว อาธาตุขันธ์ไม่เอาไหนล่ะ อันนี้ให้วิตกวิจารณ์เขาเจ้าของนี่ไม่ได้อวดนะไม่ได้วิตกอะไรเลย เรื่องธาตุเรื่องขันธ์รู้มันทุกระยะตลอดเวลาอยู่แล้ว มันจะเป็นยังไงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ ธาตุขันธ์นี่เอามาจากไหนก็รู้บอกหมู่เพื่อนด้วยให้รู้อย่างนั้นด้วย ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ มันจะไปเป็นอะไรยิ่งกว่านั้น แบบไปหามัน ไปยึดไปถือมันหาประโยชน์อะไร เรียนวิชาต้องเรียนอย่างนั้นที่วิชาธรรมต้องให้รู้อย่างนั้นเลย พระพุทธเจ้าท่านรู้อย่างนั้น หึงหวงอะไรนี่ไม่หวง มันจะไปเมื่อไหร่พร้อมเสมอ ตามหลักความจริงไม่ฝืนหลักความจริงฝืนให้มันทุกข์ทำไม ทางเดินมีอยู่ ปีนลงไปอะไรข้างนอก ทางไม่เหยียบขวากเหยียบหนามทิ่มแทง ความจริงมีอยู่นั่นคือทางเดินตามความจริงนั่น ฝืนความจริงไปไหนถ้าไม่อยากให้กิเลสร้อยหัวใจ เหมือนกับว่า พอฉันเสร็จแล้วเหมือนกับว่างานเต็มหัวใจงานนักธุรกิจธุรการ ยุ่งนั่นยุ่งนี่ยุ่ง ทางจงกรมนี้ไม่มี เหลือเลย ไม่มองเห็นเลยทำไง ที่จะฆ่ากิเลส ทำลายกิเลสนั้นไม่มีมีแต่ ให้กิเลสทำลายหัวใจพระนั้น มันจะไม่สลดสังเวชยังไงผู้ดูผู้แลผู้แนะนำสั่งสอนอยู่ ด้วยความ เต็มอกเต็มใจเต็มหัวใจ มันจะไม่ขัดยังไง ภูเขา กี่ลูกไม่เคยมาทับหัวใจเมื่อยิ่งกว่าผู้ที่ว่ามาเป็นลูกศิษย์ลูกหามาศึกษาอบรมแล้วมันมาทับหัวใจ อันนี้มันร้ายแรง มันเข้ากันไม่ได้เลยกับหลักธรรมที่สั่งสอนนะ การขบการฉันคือว่า เป็นข้อวัดบอก เวลาฉันตาเหม่อมองไปไหนนะ ขบเคี้ยวอาหาร ตาเหม่อมองไปไหน มองในบาตรดูบาตรพิจารณาในบาตรมันมีอะไรอยู่ในนั้น ไปสังขารหมายความว่าอะไร ที่ท่านว่าปฏิสังขาโยนิโส ปิณปาทังไปเสียว่านั่นเพียง ผิวเหินนะ หลักธรรมชาติจริงๆที่ออกจากหลักของปฏิสังขารนี่ลึกซึ้งกว่านั้นนะ พิจารณาลงไปที่ปัญญามี ได้อุบายจากการขบการฉันได้อุบายจากอาหารที่ผสมกันนั้นเท่าไหร่ประมาณได้ประมาณไม่ถูก ถ้าลงใช้สติปัญญาพิจารณาอยู่ในนั้น นี่นอกจากมันฉันกันแบบเพลิดแบบเพลินแบบ โลกสงสารเขาเนี่ยเท่านั้นเองมันถึงจะไม่ได้เรื่องอะไร ทั้งฉันทั้งมือทั้งมอง อะไรพูดไม่ถูก มองไปที่ไหนที่ไหน อันนี้ดูที่โลกเป็นยังไง โลกไม่มีธรรมโลกไม่สนใจในธรรมเป็นยังไง ไม่ว่าบ้านนอกในเมือง ไม่ว่าหญิงว่าชายไม่ว่าเพศใดวัยใด มันจะมีเกาะมีดอนที่ไหนเวลานี้ถ้าไม่มีธรรม ปกครองหัวใจได้อย่างเดียวเท่านั้น จะเอาความวิเศษวิโส จากกิเลสนี้เอาลงไปมันร้อยเอาลัดเอาลัดเอา เท่านั้น ตื่นลมๆแรงๆไปที่ไหนความจริงมีอยู่ทำไมไม่จับไม่ยึด ตากิเลสพาให้ดูกับตาของ ที่ธรรมพาให้ดูตาสติปัญญาของธรรมพาให้ดูมันต่างกันอยู่มากคนละโลก กิริยาที่แสดงออกความอำนาจของกิเลสกับกิริยาที่แสดงออกแห่งธรรมเป็นผู้บงการมันต่างกันคนละ โลก มันใกล้กันไม่ไรมัน คล้ายคลึงกันไม่ไร มันผิดกันขนาดนั้น ท่านจึงว่าโลกกับธรรม อยู่ด้วยกันมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนผู้หญิงผู้ชายติดกันอยู่มันก็ไม่ได้เหมือนกัน นั่งอยู่ด้วยกันนั่นแหละหญิงก็รู้ชัดๆว่าชายก็รู้ชัดๆเป็นอย่างนั้นนั่นแหละธรรมกับโลกมันต่างกันอย่างนั้น นับวันเหลวไหลลงไปลงไปทำไง มีวิตกวิจารณ์ทุกวันเรายิ่งวิตกวิจารณ์แล้วก็มูก็เพื่อนมากที่สุดเลย สอนก็สอนวิตกวิจารณ์วิตกวิจารณ์กิริยาที่แสดงออกให้ทิ่มหูแทงตามันก็เห็นอยู่ประจักษ์ประจักษ์อย่างนั้น นี่ ทำไมโอ้จะไม่แตก เดินจงกรม ฉันจังหันเสร็จแล้วเข้าทางจงกรม ฟาดกับกิเลสให้มัน ให้เห็นเป็นอะไรได้อนุโมทนาเลยนั่งเอามันเห็นได้อนุโมทนาอยู่นั่งภาวนา จะยืนจะเดินจะกิริยาการแสดงมันไหนมีแต่ ต่อสู้กิเลสอย่างนั้นด้วยสติปัญญา ตายเพราะการต่อสู้กิเลสแล้วมันเห็นสิวะ นี่ยังไม่ลืมนะกุศลธรรมาถึงไม่สวดก็ยังไม่ลืมนะที่สวดให้ สวดเดี๋ยวนี้ก็สวดกุศลธรรมาเลยสอนให้ฉลาด ถ้าตายด้วยการต่อสู้กิเลสจะสวดกุศลให้เองวะ สวดคนเดียวก็สวดได้ ไม่ได้คุยก็เรียนมาอยู่ยังไม่ลืมอย่างนี้ สอนเวลานี้ก็สอนกุศลา สอนให้ฉลาดไม่ได้สอนให้โง่นะ อันทำไมจึงมีแต่อกุศลอกุศลเต็มตัวนี่ขี้เกียจขี้ค้านเต็มตัว ความไม่เอาไหนนี่จิต จะจ่อเข้าไปภายในไม่ได้แล้วนะเนี่ยถูกกิเลสมันเตะทีเดียวพังทลายพังทลาย เป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้นะ ว่ามาประกอบความภาคเพียรอยู่ไปเฉยวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดประโยชน์อะไร นับปีนับเดือนนับมืดนับแจ้งอยู่นี่ มันมีมาตั้งกับตั้งกันมีเรายังไม่เกิดไม่ใช่หรือสิ่งนี้ไปตื่นมันทำไม กิเลส ขยี้หัวใจทำไมไม่ตื่นบ้างไม่เจ็บบ้างเหรอ มืดแจ้งเขามาขยี้หัวใจของใคร กิเลสต่างหากมาขยี้หัวใจของคนทำไมไม่ตื่นไม่คิดบ้าง ทำเป็นเครื่องตื่นที่จะให้รู้เรื่องของกิเลสขยี้หัวใจทำไมจึงไม่นำไปพิจารณา ไม่ได้เห็นโทษของกัน พอจะได้ตื่นกันบ้างเห็นโทษบ้าง แล้วต่อสู้กันบ้าง เริ่ม